ครั้งนี้พูดถึงอีกหนึ่งแอปพลิเคชันดีๆกันบ้าง ซึ่งเราก็มีการประชาสัมพันธ์กันมาสักพักหนึ่งแล้วว่าเป็นแอปที่มีประโยชน์กันเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
โดยพาไปติดตามประชาชนที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ได้มีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน ThaID นะคะ ตอนนี้ก็คือลงไปแล้วเกือบ 50,000 คนกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่นะคะก็มองว่าสะดวกแล้วก็ประหยัดเวลาค่ะ รวมไปถึงเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปติดต่อราชการกันด้วย ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานพิเศษค่ะ
บรรยากาศที่ว่าการอำเภอเมืองภูเก็ตมีประชาชนเดินทางมาติดต่อราชการอย่างต่อเนื่อง โดยนายไพโรจน์ ศรีละมุน นายอำเภอเมืองภูเก็ต ได้พบปะพูดคุยกับประชาชนที่มาติดต่อราชการ และได้แนะนำการใช้งานแอปพลิเคชัน ThaID พร้อมทั้งให้ติดตั้งหรือโหลดแอปผ่านโทรศัพท์มือถือ เพราะสามารถทำได้โดยง่าย โดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนเพียงใบเดียวและสแกนใบหน้า จากนั้นทำตามขั้นตอนตามลำดับก็สามารถใช้งานได้เลย ขณะที่นางสาวจิรัชยาช่างเหล็ก ปลัดอำเภอเมืองภูเก็ตเผยว่า ขณะนี้มีประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองภูเก็ตดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ThaID แล้วจำนวน 24,456 คน คิดเป็นร้อยละ 11.11 จากผู้ถือบัตรประจำตัวประชาชน และมีทะเบียนบ้านอยู่ที่อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต 220,045 คน ส่วนภาพรวมทั้งจังหวัดภูเก็ตมีผู้ลงทะเบียนแล้วจำนวน 49,940 คน คิดเป็นร้อยละ 13.41 จากผู้ถือบัตรประจำตัวประชาชนและมีทะเบียนบ้านอยู่ในจังหวัดภูเก็ต 372,373 คน และแอป ThaID นี้มีประโยชน์เป็นอย่างมากทั้งการแจ้งย้ายที่อยู่ด้วยตนเอง หรือสามารถใช้แสดงตนเพื่อโดยสารสายการบินภายในประเทศได้ด้วยเช่นกัน
สมมุติว่าเราไปสนามบินอย่างเงี้ยแล้วเราลืมบัตรประชาชนลืมเอามาอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็เอาให้เจ้าหน้าที่ดูว่ามันสามารถใช้ได้ค่ะจะให้กำนันผู้ใหญ่บ้านลงพื้นที่เชิงรุกเลยค่ะเข้า ไปลงทะเบียนให้ดาวน์โหลดให้เพราะว่าบางชาวบ้านเขาจะใช้ระบบเทคโนโลยีไม่ค่อยเป็นกันและในส่วนของอำเภอเราก็จะมีนโยบายว่าถ้าชาวบ้านมีปัญหาหรือว่าทำไม่เป็นเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะในการที่ช่วยเหลือให้ ลงรับทะเบียนให้ค่ะเชิญชวนกันดาวน์โหลดแอป ThaID กันนะคะเพราะว่าสะดวกรวดเร็วปลอดภัยแล้วก็ไม่ต้องถือบัตรประชาชนไม่ต้องพกเอกสารอะไรเพราะว่าตัวแอปเนี่ยมันมีครบเครื่องเลยค่ะ มีทั้งบัตรประชาชนและก็สำเนาทะเบียนบ้านสามารถทำธุรกรรมอย่างเช่นการยื่นภาษีได้เป็นต้นค่ะดาวน์โหลดกันเยอะๆนะคะ
ส่วนประชาชนที่เพิ่งโหลดแอปเข้าใช้งานบอกว่า สามารถใช้งานง่ายสะดวกสบาย ภายหลังหากลืมบัตรประชาชนก็สามารถแสดงต่อเจ้าหน้าที่ได้ และการดาวน์โหลดก็แค่ทำตามขั้นตอนตามลำดับ ตั้งค่ารหัสผ่าน 8 หลัก ก็สามารถเข้าใช้งานได้เลย
ค่ะก็โหลดแอปนี้แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ดีจริงๆเพราะว่าอย่างวันนี้มาทำมาเปลี่ยนมาย้ายอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้เอาเอกสารมา ก็ใช้ตัวนี้ได้ ดีมากสะดวกหลายด้านเลยค่ะแต่ว่าเราไปไหนแล้วเราลืมอย่างเงี้ย เราก็ใช้ตัวนี้ได้ เชิญชวนนะคะ โหลดแอปนี้ก็คือสะดวกไม่ต้องพกของจริง ใช้ตัวนี้ได้สบายเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวหาย
ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดภูเก็ต